สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะเป็นการรวมเนื้อหาการพ่วงแอมป์จิ๋วบลูทูธในแบบฉบับของ Channel JEK DIY นะฮะเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการต่อยอดของนัก DIY สาย Modify นะครับที่อยากจะพ่วงแอมป์จิ๋วไว้ใช้งานนะฮะมีทั้งแอมป์จิ๋วที่ถูกออกแบบมาให้พ่วง sub ได้ หรือว่าพ่วงแอมป์ตัวอื่นได้ แต่ถ้าเกิดบอร์ดที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาแล้วก็ดัดแปลงต่อสัญญาณ line out ออกไปได้เลยนะครับลำโพง sub bass ที่นำมาทดสอบก็เริ่มต้นตั้งแต่ หกจุดห้า นิ้วจนถึง สิบสอง นิ้วไว้คู่แอมป์ขับ sub ที่ใช้ก็ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง ยอดฮิตบอร์ดนี้นะฮะใครชอบดูยาวๆก็รวมคลิปไว้แล้วนะฮะในคลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนที่ดูคลิปสั้นมาแล้วก็กดผ่านได้นะฮะคลิปที่หนึ่งพ่วงแอมป์จิ๋ว ZK AS สองหนึ่ง เข้าแอมป์จิ๋ว ZK HT สองหนึ่งสาม จี คลิปที่สองขับลำโพง sub bass สิบสอง นิ้วด้วยแอมป์จิ๋ว ZK AS สองหนึ่ง พ่วงแอมป์จิ๋ว ZK สามศูนย์ศูนย์สอง คลิปที่สามพ่วง HT สองหนึ่งสาม จี เข้า ZK สามศูนย์ศูนย์สอง ใช้แรงจ่ายไฟเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ดูกันยาวๆได้เลยครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เลยจะมาแนะนำการต่อแอมป์จิ๋วสองบอร์ดนี้นะฮะนั่นก็คือ ZK HT สองหนึ่งสาม จี นะครับและก็ ZK AS สองหนึ่ง นะครับว่ามีวิธีการต่อยังไงนะครับ Power Amp จิ๋วสองบอร์ดนี้นะครับเขาจะใช้ไฟเลี้ยงที่ใกล้เคียงกันมากนะครับเราสามารถที่จะต่อพ่วงกันได้เลยนะฮะอย่างบอร์ด ZK AS สองหนึ่ง นะฮะไฟเลี้ยงสูงสุดของเขาที่รับได้ก็คือ สามสิบแปด โวลต์นะครับและก็ ZK HT สองหนึ่งสาม จี ก็ใช้อยู่ที่ สามสิบหก โวลต์เต็มที่นะฮะ เราก็ใช้แค่ Step Up ตัวเดียวนะครับก็ boost ไฟขึ้นเป็น สามสิบหก โวลต์เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการแชร์ไฟกันเลยนะครับเพราะว่าไฟเขาใกล้เคียงกันนะครับผมก็ยึดของ HT สองหนึ่งสาม จี เป็นหลักนะฮะในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมีเนื้อหาอยู่สามหัวข้อหลักนะฮะหัวข้อที่หนึ่งก็คือวงจรการต่อสายไฟเลี้ยงระหว่างสองบอร์ดนะฮะก็คือ ZK AS สองหนึ่ง กับ ZK HT สองหนึ่งสาม จี นะครับและก็หัวข้อที่สองก็คือวงจร Modify สายสัญญาณนะฮะว่าเราจะต่อสายแบบไหนนะครับระหว่างสองบอร์ดนี้นะและหัวข้อสุดท้ายก็คือทดสอบการทำงานนะครับ มาดูวงจรการต่อใช้งานภาคจ่ายไฟกันก่อนเลยนะครับ ต่อสายสีแดงจาก switching ขั้วบวกมาเข้าสวิตช์ soft start ตรงตำแหน่งขารีเลย์ in นะครับหลังจากนั้นเราก็ต่อสายสีแดงออกจากสวิตช์ soft start ตรงขารีเลย์นะฮะมาเข้า input บวกของ Step Up Boost Converter นะฮะไฟเลี้ยงบวกเสร็จแล้วนะฮะต่อไปเป็นไฟเลี้ยงลบนะฮะจาก Switching Power Supply ต่อมาเข้าบอร์ดสวิตช์ soft start ที่จุดต่อ ground นะครับหลังจากนั้นก็จัมออกจากจุดต่อ ground นะฮะของ soft start มาเข้าขั้วลบ in ของ Step Up Boost Converter นะครับ Input Step Up นะฮะจะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์แต่ Output Step Up เนี่ยจะ boost ขึ้นเป็น สามสิบหก โวลต์เลี้ยงแอมป์สองตัวนะฮะนั่นก็คือ ZK HT สองหนึ่งสาม จี และก็ ZK AS สองหนึ่ง นะครับแอมป์จิ๋วทั้งสองตัวนะฮะจะเป็นแอมป์จิ๋วระบบ สองจุดหนึ่ง Channel นะฮะเวลาเราพ่วงกันแล้วนะครับการปรับเสียงเนี่ยจะแยกกันปรับอิสระนะฮะซึ่งสัญญาณ บลูทูธเนี่ยจะมาจาก แซด เค เอช ที สอง หนึ่ง สาม จี ได้ก็ต่อ line out มาหา เอ เอส สอง หนึ่ง นะครับสำหรับการต่อพ่วงกันแบบนี้นะฮะเราจะต้องมีกระแสของแหล่งจ่ายที่เพียงพอนะครับในคลิปนี้นะฮะผมจะใช้ switching สิบสองโวลต์ห้าสิบแอมป์เลยนะฮะ ก็ต่อภาคจ่ายไฟเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูการต่อสายสัญญาณนะครับ วิธีต่อสายสัญญาณ สาม pin to เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลตัวผู้นะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็คือสายจีนสัญญาณเสียงพร้อมซ็อกเก็ต สาม pin ซึ่งเป็นสายสำเร็จรูปนะฮะเราจะต้องตัดหัวด้านหนึ่งทิ้งนะครับแล้วค่อยมาต่อกับอุปกรณ์ตัวต่อไปนั่นก็คือแจ็ค สามจุดห้า มิลตัวผู้เป็นแบบสเตอริโอ สายสีดำเป็น ground ของสัญญาณนะฮะต่อออกจากซ็อกเก็ตมาหา ground ของแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ in สายสีแดงเป็นเสียงด้านขวานะครับและก็สายสีขาวคือเสียงด้านซ้ายต่อสายให้ตรงตามรูปเลยนะครับ นะครับคือสายสัญญาณที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้นะฮะจริงๆแล้วนะครับสายเส้นนี้นะฮะจะมีแถมมากับตัว เอช ที สอง หนึ่ง สาม จี อยู่แล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้สายนั้นมาตัดแล้วก็ต่อเฉพาะแจ็ค สามจุดห้า มิลตัวผู้ก็ได้นะครับแบบนี้นะฮะหรือว่าเราจะสั่งสายที่มีปลายสายแค่สาม pin และก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสายเปลือยก็มีนะครับลองหาดูนะฮะและการพ่วงกันสำหรับแอมป์สองบอร์ดนี้นะฮะก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับนอกจากการ modify สายสัญญาณแล้วนะครับก็ไม่ได้มีจุดอื่นนะฮะมาดูจุดจ้ำสัญญาณนะฮะ เราจะต่อสัญญาณออกจาก เอช ที สอง หนึ่ง สาม จี จากซ็อกเก็ต เจ สาม ตัวนี้นะฮะซึ่งเป็นซ็อกเก็ตที่เราจะนำไปใช้กับพวก pre ไมค์นะครับเราก็เสียบจากจุดนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องสับสวิตช์อะไรนะฮะใช้เดิมๆเลยนะครับ ปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็นำมาเสียบเข้าแจ็ค Input เอ ยู เอ็กซ์ in ของ แอมป์จิ๋ว ZK เอ เอส สอง หนึ่ง ได้เลยนะครับเพราะว่าสัญญาณ บลูทูธเราจะใช้ตัว เอช ที สอง หนึ่ง นะครับเป็นหลักนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นชิปตัวที่อัปเดตมาแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานกับแอมป์จิ๋วบอร์ดอื่นก็คือ เอ เอส สอง หนึ่ง ได้นะครับแล้วก็การปรับเสียงก็เราก็แยกกันปรับอิสระนะครับเพราะว่าสัญญาณที่มาเนี่ยก็ไม่ได้ผ่าน volume นะครับก็คือแยกออกมาใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ปรับอิสระแต่ละบอร์ดแยกกันเลยนะฮะ ต่อไปไปทดสอบกันนะฮะ ทำการต่อสายลำโพงของแต่ละบอร์ดนะครับแล้วก็เชื่อมต่อสายสัญญาณนะครับแล้วก็ป้อนไฟจาก switching นะครับผ่าน step up นะครับมาเลี้ยงตัวแอมป์จิ๋วทั้งสองบอร์ดนะครับ switching ในการทดลองในคลิปนี้นะครับผมจะใช้จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งผมขนานกันนะฮะยังไม่ได้เอาออกนะครับไฟก็จะเป็นสิบสองโวลต์นะครับผมใช้ตัวบัตรมิเตอร์นะฮะในการวัดนะครับแล้วก็มาหา step up boost converter
Boost ไฟขึ้นนะฮะเป็น สามสิบหก โวลต์นะครับ จ่ายให้กับแอมป์จิ๋วสองบอร์ดนะฮะลำโพงก็ต่อเต็มระบบเลยนะฮะลำโพงชุดนี้ก็จะใช้ทั้งหมด หก ตู้นะครับ sub bass หกจุดห้า นิ้ว หนึ่ง ตู้ และก็ สิบ นิ้วอีก หนึ่งตู้นะฮะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีใครต่อแบบนี้หรือเปล่านะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกันเลยนะครับ เสียงพัดลมค่อนข้างจะดังหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มปรับเสียงจากตัว เอช ที สอง หนึ่ง นะครับ ซึ่งใช้ตู้ sub bandpass นะครับ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะฮะของ เอช ที สอง หนึ่ง สาม จี นะครับ แล้วค่อยมาปรับบอร์ด เอ เอส สอง หนึ่ง อีกทีหนึ่งนะครับ ปรับทีละชุดนะฮะ
ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการต่อพ่วงแอมป์จิ๋ว ZK เอช ที ยี่สิบเอ็ด กับ ZK AS ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งกระแสที่ผมวัดได้นะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง แอมป์นะครับถือว่ากินกระแสไม่เยอะนะฮะ อย่างเช่น ZK เอช ที ยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมต่อลำโพงซับอยู่ที่ สี่ โอห์มนะครับ และก็ ZK AS ยี่สิบเอ็ด ก็จะต่ออยู่ที่ สอง โอห์มนะครับ เป็นลำโพง สิบ นิ้วนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นแนวทางนะฮะ เผื่อใครอยากจะลองทดสอบต่อพ่วงแอมป์จิ๋วสองบอร์ดนี้ดูนะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะที่ผมเคยใช้งานแอมป์จิ๋ว ZK สามศูนย์ศูนย์สอง กับซับสิบนิ้วหมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะมาทดสอบข้ามรุ่นอีกไปหน่อยนะฮะ ก็คือจะลองทดสอบกับซับเบส สิบสอง นิ้วไว้คู่ต่อลงที่ สอง โอห์มนะครับ ซึ่งอยู่ในตู้ band pass นะครับ แล้วก็จะต่อพ่วงกับแอมป์จิ๋ว ZK AS ยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งคลิปการ พ่วงเนี่ยผมเคยทำไว้แล้วนะฮะ ก็จะให้ดูเฉพาะจุดต่อเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ผมจะแบ่งไฟเลี้ยงออกเป็น สอง ชุดเลยนะฮะ คือจะใช้สเปคไฟที่สูงสุดของแต่ละบอร์ดเลยนะครับ อย่าง ZK AS ยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมก็จะใช้สูงสุดที่ สามสิบแปด โวลต์นะครับ และก็ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยผมก็จะปรับสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ โวลต์เลยนะครับ และแหล่งจ่ายในคลิปนี้ผมจะใช้แบตเตอรี่รถยนต์นะฮะ เนื้อหาในคลิปนี้จะมีอยู่ สาม หัวข้อนะครับ หนึ่ง แนะนำการต่อภาคจ่ายไฟและก็ต่อสายลำโพงนะครับ สอง ทดสอบการใช้งานจริงนะฮะ และหัวข้อสุดท้ายนะครับ สรุปผลการทดสอบนะครับ มาดูวงจรการต่อภาคจ่ายไฟแล้วก็ต่อลำโพงซับเบสกันนะฮะ วงจรนี้นะครับผมจะใช้แบตเตอรี่รถยนต์นะฮะเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับสีแดงขั้วบวกนะครับจะเป็นสวิตช์ on off นะครับไฟ สิบสอง โวลต์จากแบตจะถูกแบ่งมาหาสเต็ปอัพสองตัวนะฮะสเต็ปอัพตัวที่หนึ่งนะครับจะปรับไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สามสิบแปด โวลต์มาเลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK AS ยี่สิบเอ็ด นะครับและไฟเลี้ยงชุดที่สองนะฮะจะมาหาสเต็ปอัพชุดที่สองนะครับปรับไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น ห้าสิบ โวลต์นะฮะปรับไฟมาเลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK สามศูนย์ศูนย์สอง ซึ่งเป็นแอมป์ขับซับนะฮะ แอมป์ขับซับตัวนี้จะต่อเป็นโหมด พี บี ที แอล นะครับจะขับลำโพงซับอย่างเดียวนะฮะสัญญาณซับเอาจะถูก modify ต่อออกมาจาก ZK AS ยี่สิบเอ็ด นะครับมาหา Input ของ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง ซึ่งแอมป์ชุดนี้ลำโพงซับจะเป็น สิบสอง นิ้วไว้คู่ต่อที่ สอง โอห์มนะครับและการต่อลำโพงเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นเป็นวงจรอีกวงจรหนึ่งนะฮะในการต่อลำโพง ต่อไปเป็นวงจรการต่อลำโพงกลางแหลมนะฮะ มาดูการต่อลำโพงกลางแหลมของแอมป์จิ๋ว ZK-AS สองหนึ่ง กันนะครับลำโพงเสียงกลางด้านซ้ายหรือว่า Mid L นะฮะจะถูกต่อขนานกับลำโพง tweeter เสียงด้านซ้ายนะต่อสายจากขั้วบวกลำโพงเสียงกลางมาเข้า capacitor เสียงแหลมค่า สามจุดสาม ไมโครร้อยโวลต์นะครับผ่านมาเข้าขั้วบวกของลำโพงเสียงแหลมขั้วลบเสียงกลางก็ต่อเข้า tweeter เสียงแหลมได้เลยนะฮะโดยไม่ต้องผ่าน capa และลำโพงกลางแหลมชุดด้านขวาก็ต่อเหมือนกันกับชุดด้านซ้ายเลยนะครับ ขั้นตอนแรกต้องต่อจุดพ่วงสัญญาณ sub out จากแอมป์จิ๋ว ZK-AS สองหนึ่ง ก่อนนะครับตำแหน่งสัญญาณนะฮะออกจากขาหนึ่งของ ไอ ซี Op Amp นะครับ ผมจะเอาออกแค่เส้นเดียวนะครับก็คือ Channel ด้านซ้ายนะฮะและก็ ground ของสัญญาณก็จะต่อออกจาก ซี สี่สิบ นะครับขั้วลบนะฮะ นี่นะฮะก็ดูจากรูปที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะครับ line out แล้วนะฮะก็จะ ต่อมาหาตัว volume นะครับซึ่งผมเคยแนะนำการต่อไว้แล้วนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้อยู่นะฮะก็จะผ่าน volume main นะครับมาเข้า Input นะครับซึ่ง Audio In เนี่ยผมจะบัดเกลียวนะฮะ ก็ต่อตามนี้เลยนะครับสัญญาณเสียงจะมาเฉพาะ Channel L นะครับ แล้วก็เวลาเราปรับสวิตช์หนึ่ง on เนี่ยตัวแอมจิ๋วเนี่ยเขาจะปรับในโหมด พี บี ที แอล นะฮะก็จะออกมาเป็น mono นะครับก็จะโหมดนี้จะเป็น mono นะฮะสัญญาณที่ออกมาก็จะเอาเฉพาะ Channel L ไปใช้งานเท่านั้นนะครับ ครับและนี่ก็คือลำโพง sub bass ที่จะนำมาทดสอบนะครับซึ่งค่า impedance ของแต่ละตัวเนี่ยจะอยู่ที่สองโอห์มนะครับเพราะว่าเป็นสิบสองนิ้วไว้คู่นะครับซึ่งจะขนานไว้ออกมาจากในตู้เลยนะครับนี่นะฮะผมวัดให้ดูแล้วนะครับก็จะได้ค่า impedance แต่ละตัวอยู่ที่สองโอห์มนะครับ ซ้ายมือเป็นของ แซด เค สามศูนย์ศูนย์สอง นะฮะขวามือก็จะเป็นของ เอ เอส สองหนึ่ง นะครับ นี่นะแหลมนี่จะเป็นคู่บนนะครับ จะใช้คู่บนนะฮะ อันนี้เป็น หกจุดห้า นิ้ว สามร้อย วัตต์นะครับ จะขนานอยู่กับ เสียงแหลม จานบินนะครับ คู่บวกก็จะผ่านคาปา สามจุดสาม ไมโคร ร้อยโวลต์นะครับ และก็ เสียงกลางก็จะ ต่อตรงเลยนะครับกับแอมจิ๋วนะฮะ นี่นะครับ คู่ล่างไม่ได้ใช้นะฮะผมใช้เฉพาะคู่บนนะครับ ครับทำการต่อสายลำโพงเสร็จแล้วนะฮะนี่นะครับ เหลือแค่ต่อแบตนะฮะ อ่า สเต็ปอัพตัวนี้ก็จะเลี้ยง ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะฮะก็คือไฟห้าสิบโวลต์นะครับแต่สเต็ปอัพชุดนี้ก็จะเป็นไฟสามสิบแปดโวลต์เลี้ยง ZK AS สองหนึ่ง นะครับ กับป้อนไฟนะฮะจะคีบแบตเตอรี่แล้วนะครับ มาดูไฟของแบตนะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ไฟอยู่ที่ สิบสองจุดหกห้า โวลต์นะครับ ไฟจากแบตเตอรี่นะฮะ เราจะเปิดสวิตช์ soft start นะฮะ อ่าไฟที่ วัดได้ก็คือ สี่สิบเก้าจุดเก้า นะครับ จากสเต็ปอัพตัวแรกนะฮะที่เลี้ยงกับ sub bass นะครับ แล้วก็ขวามือก็จะเป็น สามสิบเจ็ดจุดเก้า นะไฟจะตกนิดนึงนะครับเปิดสวิตช์แอมจิ๋วนะครับเดี๋ยวมาทดสอบเปิดเพลงกัน ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการทดสอบนะครับก็ทดสอบตั้งแต่ตอนกลางวันนะครับจนถึงตอนมืดเลยนะครับ ก็ถือว่าอุณหภูมินะครับก็ไม่ได้ร้อนมากนะฮะก็อยู่ที่ประมาณสามสิบองศานะครับ สามสิบ สามสิบสอง ประมาณนี้นะฮะ ในแต่ละบอร์ดนะครับทั้ง สเต็ปอัพ ทั้งบอร์ดแอมจิ๋วนะครับ ก็ไฟก็ไฟ output อยู่ที่ปกตินะครับไฟ output แต่ว่าไฟ input ก็จะลดลงนะฮะตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ สิบสองจุดสาม นะฮะจากเริ่มต้นที่ สิบสองจุดหก นะครับพอดีกระแสตอนที่เปิดดังๆแล้วทดสอบเนี่ยผมไม่ได้จับนะครับพอดีมาดูตอนที่อ่าจะปิดแล้วนะครับก็ ที่จับได้อยู่ที่ สามจุดหนึ่งห้า นะฮะแต่ว่ากระแส ระดับนี้ที่เปิดนะฮะน่าจะมีอยู่ ห้าถึงเจ็ด แอมป์นะครับแต่จากการทดสอบแอมป์เดิมๆนะฮะทั้งแอมป์ขับซับและก็แอมป์ เอ เอส สองหนึ่ง นะครับก็ถือว่าสามารถที่จะขับลำโพงซับไว้คู่สิบสองนิ้วแม่เหล็กสองชั้นได้นะฮะของเสียงเบสก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับเบสเป็นลูกนะครับหนักแน่นนะฮะแต่ไม่อิ่มนะครับก็ดังไกลอยู่เหมือนกันนะฮะเบสเป็นลูกดังไกลแต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับให้ใช้กับอ่าสิบนิ้วไว้คู่ที่สองโอห์มผมว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดก็คือสิบนิ้วนะครับเพราะว่าแอมตัวนี้เป็นแอมเดิมๆนะฮะไม่มีการโมอะไรนะฮะก็ใช้ไฟตามสเปคที่สูงสุดของแอมเลยนะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆนัก
คุณภาพ
DIY นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแอม Modify ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่าคลิปนี้ผมทดสอบในแบบแอมเดิมๆนะฮะทั้งแอมขับซับและก็แอม สองจุดหนึ่ง นะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ครับจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำการพ่วงแอมจิ๋ว ZK สามศูนย์ศูนย์สอง กับ ZK เอช ที สองหนึ่งสาม จีแหล่งจ่ายไฟเนี่ยผมจะใช้เป็น
ซึ่ง
Switching Power Supply นะครับต่อไฟออกมาหา Step Up Boost Converter แยกเป็นสองชุดนะฮะชุดแรกจะเป็นไฟสามสิบหกโวลต์นะครับเลี้ยง ZK เอช ที สองหนึ่งสาม จี นะฮะ นี่นะครับชุดนี้นะฮะ และก็อีกชุดหนึ่งนะฮะจะปรับไฟขึ้นเป็นห้าสิบโวลต์นะครับมาเลี้ยงแอมป์ขับซับนะครับก็คือ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะฮะเพื่อที่จะได้กำลังวัตต์สูงสุดของแต่ละบอร์ดเลยนะครับถือว่าเป็นคลิปทดลองนะฮะเผื่อเพื่อนๆได้เป็นแนวทาง
ก็
แต่ผมก็ได้คอมเมนต์คำถามจากเพื่อนนัก DIY นะครับคือถ้าเปลี่ยนแหล่งจ่ายไฟจาก Switching Power Supply แล้วมาใช้แบตเตอรี่รถยนต์แทนนะครับเบสจะตัดไหมหรือว่าแอมขับซับที่ใช้ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยปรับไฟที่ สี่สิบ โวลต์เนี่ยแอมจะตัดหรือเปล่านะครับความหมายของเพื่อนที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะ และเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมจะต่อวงจรนะครับซึ่งเป็นแหล่งจ่ายไฟจากแบตเตอรี่นะฮะแทน switching และก็ทดสอบการใช้งานจริงนะครับของวงจร หลังจากนั้นก็จะทำการวัดกระแสรวมในวงจรและก็วัดอุณหภูมิด้วยนะครับว่าการทำงานแล้วเนี่ยมีกระแสและอุณหภูมิที่เท่าไหร่นะฮะมาดูวงจรการต่อใช้งานกันนะครับว่ามีวิธีการต่อยังไงเริ่มต้นแหล่งจ่ายไฟที่เป็นแบตเตอรี่รถยนต์ต่อมาผ่าน main สวิตช์ on off ที่ทนกระแส สิบห้า แอมป์ขึ้นสายสีแดงถูกตัดต่อด้วยสวิตช์แล้วมาเข้า input บวกของ สเต็ปอัพ สายสีดำต่อเข้า input ลบของ สเต็ปอัพ ได้เลย ปรับไฟจาก สิบสอง โวลต์ขึ้นเป็น สามสิบหก โวลต์เลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK เอช ที สองหนึ่ง สาม จี จำสายไฟ สิบสอง โวลต์จากสวิตช์ขา on มาเข้า สเต็ปอัพ ตัวที่สอง สายสีดำต่อออกจากแบตเตอรี่เลยมาเข้า สเต็ปอัพ input ลบเพิ่มไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น สี่สิบ โวลต์มาเลี้ยงแอมป์จิ๋วขับซับ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นี่ก็คืออุปกรณ์และก็ชุดลำโพงนะครับในการต่อซึ่งแบตเตอรี่ผมก็จะใช้แบตเตอรี่รถยนต์นะครับซึ่งเป็นแบตรถกระบะนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นจะทำการวัดไฟให้ดูก่อนนะครับว่าแบตมีไฟกี่โวลต์นะฮะตั้งดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับไว้ในย่าน DC โวลต์นะครับ วัดได้ สิบสองจุดหกหก โวลต์นะครับ นี่ก็คือแรงดันไฟ DC นะฮะเราก็จะนำไฟ สิบสอง โวลต์นะครับไปแยกออกไปหาสเต็ปอัพสองตัวนะครับแล้วก็ปรับไฟขึ้นนะครับเลี้ยงแต่ละบอร์ดนะฮะ ผมจะใช้ปากคีบนะครับผมต่อสายกับปากคีบคีบจากขั้วแบตนะฮะและก็จะมาผ่านโมดูล วัดวัตต์มิเตอร์นะครับซึ่งเขาจะแสดงผล วัดกระแสแล้วก็แรงดันแล้วก็กำลังวัตต์ด้วยนะครับ มาดูว่าอ่านค่าได้ที่เท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับอ่านค่าได้ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงนะฮะ ครับทำการเปิดสวิตช์นะฮะ อ่าชุดแรกนะครับจะเป็นไฟห้าสิบนะครับชุดที่สองจะเป็นไฟสามสิบหกโวลต์นะครับ พอดีผมใช้ อ่า soft start นะฮะจริงๆในวงจรผมแนะนำให้ใช้สวิตช์โยกใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา อ่าเลือกที่ทนกระแสสูงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่าตัวนี้ไฟสี่สิบโวลต์นะครับเลี้ยง ZK สามศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็ไฟสามสิบหกโวลต์ก็จะเลี้ยง เอช ที สองหนึ่งสาม จี นะครับแยกขับซับนะครับ ตัวแรกขับสิบนิ้วนะครับไว้คู่ต่อที่สองโอห์มแล้วก็ชุดที่สอง หกจุดห้า นิ้ว band pass นะครับต่อที่สี่โอห์มนะครับเปิดสวิตช์นะครับอ่า ตัวบอร์ดทำงานแล้วนะครับ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง นะครับพัดลมหมุนแล้วนะครับ แล้วก็ on สวิตช์ของ เอช ที สองหนึ่งสาม จี นะครับ ครับทำการทดสอบเปิดเพลงนะฮะ ค่อยๆปรับนะครับ เพราะว่าผมแยก volume ปรับของ ZK สามศูนย์ศูนย์สอง ไว้อยู่นะฮะเดี๋ยวจะมาปรับในส่วนของ เอช ที สองหนึ่งสาม จี ก่อนนะครับ อ่า พอเสร็จจาก เอช ที สองหนึ่งสาม จี แล้วค่อยมาเร่ง volume ในส่วนของ แอมป์ขับ sub ขึ้นนะครับ ก็จะทดสอบไปเรื่อยๆนะฮะ มาดูว่าแอมป์จะตัดหรือเปล่านะครับ วงจรก็จะเริ่มกินกระแสไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เพลงแรกก็อยู่ที่ประมาณ สาม แอมป์นะครับ ครับจากการทดสอบเปิดเพลงอัดเพลงยาวๆนะฮะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ากระแสของเราเพียงพอนะครับของแบตเตอรี่นะฮะซึ่งกระแสที่ผมวัดได้ในการทำงานของบอร์ดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกแอมป์นะครับ ก็ตามที่ผมขึ้นให้ดูนะฮะประมาณห้าแอมป์หกแอมป์นะครับสำหรับอ่าซับสิบนิ้วไว้คู่แล้วก็ อ่าลำโพงซับ หกจุดห้า นิ้ว band pass นะฮะชุดนี้นะครับ และอุณหภูมิก็ไม่ได้สูงเลยนะฮะประมาณไม่เกิน สามสิบเอ็ด สามสิบสอง องศาแค่นี้นะครับถือว่าใช้งานได้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้แอมป์จิ๋วชุดนี้นะครับกับ แบตเตอรี่รถยนต์นะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับเราใช้แบตรถยนต์ในการทดสอบเนี่ย กระแสของเขาเนี่ยจะเยอะนะฮะก็ แบตลูกนี้กระแสก็อยู่ที่เจ็ดสิบห้าแอมป์นะครับก็ถือว่าเหลือๆนะครับเพียงแค่เรามาปรับไฟขึ้นเฉยๆนะครับแล้วก็แยกขับไปเลยนะฮะมีปัญหานะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะฮะไม่มีตัดนะครับผมทดสอบแล้วนะฮะอัดหนักๆก็ไม่ตัดนะครับ หวังว่าคงเป็นแนวทางนะฮะสำหรับเพื่อนนัก DIY นะฮะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ